안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของเกิร์ลกรุ๊ปจาก K-POP แล้วก็ยอดบน Melon ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ กับสถิตินี้เลยที่ สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปทำได้ร่วมกันอยู่ในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ Biggest Kpop Girl Group Songs on MelOn Daily right now ซึ่งสถิตินี้นะครับมี สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำได้ อัดกันมาอยู่ใน ห้า นะครับ ห้า อันดับ top ห้า แต่ว่าเป็น สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปนะทุกคน หนึ่ง เลยก็คือ aespa นะครับในอันดับที่ ห้า กับ Supernova อันดับที่ สี่ เลยคือ babymonster Drip อันดับที่ สาม ive Attitude อันดับที่ สอง aespa Whiplash และอันดับที่ หนึ่ง คือ ive กับ Rebel Heart สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปกับ ห้า เพลงนะครับที่สามารถทำสถิติ Biggest Kpop Girl Group Songs ที่อยู่บน Melon Daily ในตอนนี้ แล้วก็สร้างความปังแบบระดับมหึมากันเลย เป็นเพื่อนหญิงพลังหญิง เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปใน Gen สี่ Gen ห้า ที่แบบ Impact มากๆ แล้วก็มีเพลงที่ Impact จนคนฟังเนี่ย ตามมาฟังกันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ห้า เพลงกับ สาม วงเกิร์ลกรุ๊ป Rebel Heart จาก ive Whiplash จาก aespa Attitude จาก ive Drip จาก babymonster แล้วก็ Supernova จาก aespa นั่นเองนะครับ Gen สี่ สอง วงที่ทำได้ แล้วก็ Gen ห้า เพียงแค่วงเดียวที่เข้ามาอยู่ใน top ห้า นี้ก็คือ babymonster นั่นเองนะครับ ใครชอบเพลงไหน ฟังเพลงไหนกันบ้าง หรือว่าชอบทั้งหมดเลยทั้งทุกเพลงและก็ทุกวงคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ แล้วก็ร่วมยินดีให้กับสามวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดปังที่สร้างตำนานบน Melon Daily ตอนนี้ คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ 안녕.